โอไฟเอฟอร์เอเกนเดอร์หมายถึงการดูแลหรือแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อนที่จะไปวิจารณ์หรือแก้ไขปัญหาของคนอื่นไปดูปตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ h u n b u ตรเดไฟเอ่ฟอร์เอเกนเดอร์ฟอร์ฮุนคลาเกอร์ n b อแนเดรฮุนบุต n เดไฟเอ h ฟอร์เอเกล อันเธอควรจัดการปัญหาของตัวเองก่อนที่จะไปบ่นคนอื่นฮันโมไฟ for เอเกนเดอร์เฟอร์ฮันคันเยอันฮ for เอเกนเดอร์เฟอร์ฮันคันเยเขาต้องจัดการเรื่องของตัวเองก่อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ Å feie for egen dør er en god måte å starte på når man vil forbedre seg selv.